ยามเช้าของหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบแห่งนี้ แสงแดดอ่อนสาดลอดผ่านแนวของต้นตาลสูงที่เรียงรายตามคันนา เสียงไก่ขันรับอรุณดังแว่วมาจากหลังบ้านไม้หลังใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ไม่ไกลจากโรงสีข้าวเก่าแก่ของตระกูลศรีสกุลนั่นเอง บ้านหลังนั้นเป็นเรือนไม้สองชั้น หลังคามุงกระเบื้องดินเผา สีซีดลงตามกาลเวลา แต่ก็ยังคงความแข็งแรงและความอบอุ่นอย่างที่บ้านชนบทนั้นควรจะเป็น ใต้ถุนนั้นโล่งรับลม มีแคร่ไม้ตั้งอยู่มุมหนึ่งไว้สำหรับพักผ่อนในยามบ่าย โบตัน หญิงสาวร่างบางในวัยยี่สิบปลายๆ กำลังก้มหน้าก้มตาจัดสำรับสำหรับอาหารเช้าในวันนี้ เธอสวมเสื้อผ้าฝ้ายสีอ่อน ผมยาวดำขลับรวบไว้อย่างเรียบร้อย ใบหน้าอ่อนหวานสงบเสงี่ยม แววตานิ่งลึก แต่ก็แฝงไปด้วยความอ่อนโยน กับข้าววันนี้ไม่เผ็ดนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่นาทีจะไม่สบายท้องเอา เธอนั้นเอ่ยขึ้นเบาๆ ขณะที่จัดชามแกงวางลงบนโต๊ะไม้ ชายหนุ่มที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม เงยหน้าขึ้นมาจากหนังสือบัญชีในมือ นาทีเป็นชายรูปร่างสูง ผิวคล้ำจากแดด ใบหน้าคมเข้ม สะท้อนความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานหนักมาหลายปี เขาพยักหน้าเล็กน้อย ขอบใจจ้ะ คำตอบสั้นๆ ตามนิสัยของเขา แต่โบตันก็ยังคงยิ้มบางๆ ไม่เคยถือสาเลย เพราะเธอนั้นคุ้นชินกับความเงียบของสามีมาตลอดห้าปีเต็ม ห้าปีก่อน การแต่งงานของทั้งคู่นั้นไม่ได้เริ่มต้นมาจากความรัก หากเป็นความเหมาะสมที่ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องต้องกัน บ้านของนาทีนั้นยากจน พ่อแม่เป็นชาวนาธรรมดา ส่วนโบตันนั้นเป็นลูกสาวของเจ้าของโรงสีใหญ่ประจำอำเภอ การแต่งงานในครั้งนั้นจึงเหมือนเป็นสะพานที่เชื่อมสองฐานะเข้าไว้ด้วยกันนั่นเอง ในวันแต่งงานไม่มีเสียงหัวเราะที่หวานชื่น ไม่มีแววตาที่หวานซึ้ง มีเพียงพิธีการที่เรียบง่ายและคำสั่งสอนจากผู้ใหญ่นั่นเอง แต่งงานกันไปแล้วก็ต้องรู้จักอดทน ต้องรู้จักหน้าที่ของตัวเอง โบตันจำคำของผู้เป็นแม่ได้ขึ้นใจและยึดถือมาโดยตลอด เธอทำหน้าที่ของเมียอย่างดีที่สุด ดูแลบ้าน ดูแลสามี ไม่เคยปริปากบ่น แม้ว่าจะต้องตื่นตั้งแต่เช้า เข้านอนดึก หรืออยู่บ้านเพียงลำพังบ่อยครั้ง ส่วนนาทีในวันแรกที่แต่งงาน เขาก็ไม่เคยคิดว่าผู้หญิงคนนี้จะเข้ามามีความหมายในชีวิตมากไปกว่าหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเลย เขาแต่งงานเพราะว่าโอกาส เพราะฐานะ และเพราะเส้นทางชีวิตที่ถูกวางไว้ให้เดิน แต่วันเวลาค่อยๆเปลี่ยนสิ่งที่เขานั้นเคยมองข้าม ทุกเช้าที่มีอาหารรออยู่บนโต๊ะ ทุกเย็นที่บ้านสะอาดเรียบร้อย ทุกคืนที่โบตันยังคงนั่งรอ แม้ว่าเขาจะกลับบ้านดึก ความเอาใจใส่เหล่านั้นก็ซึมลึกเข้ามาในใจของชายหนุ่มทีละน้อย เขาไม่เคยพูดว่ารัก แต่ก็เริ่มรู้สึกว่าขาดไม่ได้ หลังอาหารเช้า นาทีลุกขึ้นมาหยิบหมวก ก่อนที่จะเดินออกไปทางโรงสี โบตันยืนมองแผ่นหลังนั้นจากไป จากระเบียงบ้านทุกวัน ราวกับเป็นกิจวัตรของเธอเอง เธอไม่รู้ว่าในใจของตนเอง เริ่มผูกพันกับชายผู้นี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน รู้เพียงว่าทุกครั้งที่เขาไม่อยู่บ้าน บ้านหลังใหญ่นี้กลับเงียบเหงาอย่างประหลาดใจ โบตันเป็นหญิงสาวที่ถูกเลี้ยงดูมาอย่างดี ไม่เคยขัดคำสั่งของผู้ใหญ่ ไม่เคยออกนอกกรอบของชีวิต เธอนั้นเชื่อว่าเมื่อแต่งงานออกเรือนแล้ว หน้าที่ของเธอคือการเป็นเมียที่ดีเท่านั้น แม้ในใจลึกๆจะมีคำถามที่ค้างคา แต่งงานมานานแล้ว ทำไมถึงยังไม่มีลูกนั่นเอง ตลอดห้าปีที่ผ่านมา เธอก็เฝ้ารออย่างเงียบงัน ทุกเดือนที่ผ่านไป เธอก็หวังและผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ก็ไม่เคยเอ่ยปากกับนาทีผู้เป็นสามีเลย เพราะไม่อยากให้เขารู้สึกกดดัน ในขณะที่นาทีเองกลับรู้สึกถึงช่องว่างนั้นมากขึ้นทุกวัน เมื่อยืนอยู่กลางโรงสี เสียงเครื่องจักรก็ดังกระหึ่ม กลิ่นของข้าวเปลือกคลุ้งไปทั่วบริเวณ นาทีมักจะเผลอมองเด็กเล็กๆที่วิ่งเล่นแถวบ้านของลูกจ้าง ด้วยสายตาที่แฝงไปด้วยความอิจฉา เขานั้นอยากมีลูก อยากมีใครสักคนที่เรียกเขาว่าพ่อ แต่เมื่อหันกลับไปมองความจริง โรงสี บ้าน และทุกอย่างที่เขามีอยู่ ล้วนเป็นของตระกูลของโบตันทั้งนั้น เขาเป็นเพียงแค่ลูกเขยที่ได้รับความไว้วางใจ ยามเย็นวันหนึ่ง นาทีกลับมาถึงบ้าน โบตันก็เตรียมน้ำอุ่นไว้ให้ตามเคย วันนี้เหนื่อยหรือเปล่าจ๊ะพี่ เธอนั้นเอ่ยถามสามีด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนเช่นทุกวัน นาทีมองใบหน้าที่เปื้อนรอยยิ้มบางๆนั้น แล้วพยักหน้าเบาๆ ก็เหนื่อยนิดหน่อยจ้ะ คำพูดธรรมดา แต่ในใจของเขานั้นกลับรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาด เขานั่งลงบนเก้าอี้ไม้ มองโบตันที่เดินวุ่นอยู่ในครัว ในวินาทีนั้น เขาคิดบางอย่างขึ้นมาในใจ ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยทำให้เขาลำบากใจเลย แต่ในขณะเดียวกัน เงาของความว่างเปล่าก็ยังคงทอดยาวอยู่ในหัวใจ ค่ำคืนปกคลุมไปด้วยบ้านใหญ่ เสียงจิ้งหรีดเรไรดังระงม โบตันนั่งเย็บผ้าอยู่ใต้แสงตะเกียง ส่วนนาทีนั้นนั่งเงียบๆ มองออกไปที่นอกหน้าต่าง ชีวิตคู่ของทั้งสองนั้นดูสงบ เรียบง่าย แต่ภายใต้ความเงียบนั้นมีบางสิ่งที่กำลังก่อตัวช้าๆ และไม่มีใครล่วงรู้เลยว่า วันหนึ่งมันจะกลายเป็นบาปที่ยากจะลบเลือน แดดในยามสายสาดลงบนลานกว้างหน้าโรงสี ข้าวเปลือกสีทองถูกเกลี่ยเป็นแผ่นบางๆ รับแสงอาทิตย์ กลิ่นแห้งอุ่นของเมล็ดข้าวลอยคลุ้งปะปนกับกลิ่นของดิน กลิ่นเหงื่อ และเสียงของคนงานที่พูดคุยกันอย่างเป็นระยะ นาทีก้าวลงมาจากรถกระบะ ชายหนุ่มสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีหม่น กางเกงผ้าเก่าแต่สะอาดสะอ้าน เขากวาดสายตามองรอบบริเวณด้วยความคุ้นเคย โรงสีแห่งนี้คือสถานที่ที่เขานั้นใช้ชีวิตอยู่แทบทุกวัน เป็นทั้งงาน หน้าที่ และความรับผิดชอบที่พ่อตานั้นมอบหมายให้ เขากำลังจะเดินเข้ามาด้านใน หากสายตานั้นกลับสะดุดกับร่างหนึ่งที่ก้มหน้าก้มตาทำงานอยู่กลางแดด หญิงสาวคนหนึ่งกำลังใช้ไม้พายเกลี่ยข้าวบนลานตาก มือเล็กๆเคลื่อนไหวอย่างชำนาญ ผิวสองสี แก้มแดงระเรื่อจากแสงแดด เส้นผมดำยาวถูกรวบลวกๆไว้ด้านหลัง มีปอยผมหลุดลุ่ยเปียกเหงื่อแนบกับแก้ม นาทีหยุดเดินโดยที่ไม่รู้ตัว หัวใจของเขานั้นเต้นแรงอย่างที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน ความรู้สึกนั้นเองฉับพลันและรุนแรง ราวกับมีใครบางคนที่ดึงเขาออกจากโลกใบเดิมๆที่เคยเงียบสงบนั่นเอง หญิงสาวเงยหน้าขึ้นชั่วครู่เมื่อรู้สึกถึงสายตาที่จับจ้องมา แววตาคู่นั้นใสซื่อ ปราศจากเล่ห์เหลี่ยม เออ นี่ผู้จัดการใช่ไหมจ๊ะ เสียงของเธอนั้นไม่ดังมากนัก แต่ก็ชัดเจนพอที่จะทำให้เขาสะดุ้งเล็กน้อย ใช่จ้ะ นาทีนั้นตอบสั้นๆ ฉันชื่อวารินนะจ๊ะ วันนี้มาทำงานวันแรกนะจ๊ะ คำพูดธรรมดาแต่กลับฝังอยู่ในหัวของเขาอย่างประหลาด นาทีพยักหน้าให้ก่อนที่จะเดินผ่านเข้าไปด้านใน ทิ้งให้หญิงสาวก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไปนั่นเอง แต่แม้จะเดินห่างออกไปแล้ว ภาพของเธอนั้นกลับยังไม่จางหายไป ตลอดเช้าวันนั้น นาทีทำงานผิดพลาดเล็กน้อยหลายครั้ง อ่านตัวเลขผิด หยิบเอกสารสลับกัน แม้แต่ราตรี แม่บ้านประจำสำนักงานก็ยังคงสังเกตเห็น วันนี้คุณนาทีดูเหม่อๆนะจ๊ะ ราตรีนั้นเอ่ยอย่างไม่คิดอะไร นาทีนั้นไม่ได้ตอบ เพียงแต่พยักหน้าเบาๆ แต่ทว่าในใจของเขานั้นกลับรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ช่วงบ่ายเขาเดินออกไปที่ลานตากข้าวอีกครั้ง วารินก็ยังคงทำงานอยู่ที่เดิม เหงื่อไหลซึมตามขมับ เสื้อผ้าฝ้ายสีซีด แนบลำตัวจากความร้อน ในวินาทีนั้น ความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในหัวของนาที เป็นความคิดที่เขานั้นไม่เคยอนุญาตให้ตนเองคิดมาก่อนเลย หากเขาได้ใกล้ชิดเธอมากกว่านี้ก็คงจะดี นาทีกลับเข้ามาด้านในของสำนักงาน เขาเรียกราตรีเข้ามาพูดคุย ช่วงนี้งานในบ้านเยอะหรือเปล่า เขานั้นถามขึ้นด้วยเสียงเรียบ ก็เยอะตามปกตินั่นแหละค่ะ ต้องทำความสะอาด ดูบัญชี ดูครัวคนเดียว ราตรีนั้นตอบตามตรง นาทีนิ่งคิดเพียงครู่ ก่อนที่จะเอ่ยออกมาเหมือนกับไม่ได้ตั้งใจ ถ้าอย่างนั้นเรียกเด็กใหม่คนนั้นเข้ามาช่วยงานบ้านหน่อยก็ได้ จะได้ไม่เหนื่อยเกินไป ราตรีนั้นชะงักเล็กน้อย ก่อนที่จะพยักหน้าเบาๆ ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะเรียกมาลองช่วยดู คำสั่งนั้นฟังดูเต็มไปด้วยความเมตตา แต่ภายใต้ความเมตตานั้น นาทีกลับรู้ดีว่าตัวเองกำลังก้าวข้ามเส้นบางอย่าง วารินถูกเรียกเข้ามาช่วยงานในบ้านพักใกล้โรงสี เธอทำงานอย่างตั้งใจและไม่เคยปริปากสงสัยอะไรทั้งสิ้น นาทีเริ่มแวะเวียนเข้ามาบ่อยขึ้น ถามไถ่เรื่องส่วนตัวของวาริน ให้คำแนะนำในการทำงาน บางครั้งก็คอยหยิบยื่นน้ำให้ เหนื่อยไหมล่ะวาริน เขานั้นถามขึ้น ไม่เหนื่อยหรอกจ้ะ ดีกว่าอยู่ลานตากข้าวเยอะเลยค่ะ คุณผู้จัดการ วารินนั้นตอบ พร้อมกับรอยยิ้มที่เจือไปด้วยความเกรงใจ รอยยิ้มนั้นทำให้หัวใจของนาทีกลับอ่อนลงโดยที่ไม่รู้ตัว จากคำถามธรรมดากลายเป็นบทสนทนาที่ยาวขึ้น จากความห่วงใยกลายเป็นความใกล้ชิด จากความใกล้ชิดกลับกลายเป็นสิ่งที่ยากจะห้ามใจ ในเย็นวันหนึ่ง ฝนโปรยปรายลงมาอย่างไม่ทันตั้งตัว คนงานต่างก็แยกย้ายกันกลับบ้าน นาทีและวารินติดอยู่ในบ้านพัก ความเงียบถูกแทนที่ด้วยเสียงของฝน สายตาที่สบกันนานกว่าปกติ มือที่เผลอแตะต้องโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ วินาทีนั้น นาทีก็รู้ดีว่าเขากำลังทำสิ่งที่ผิด แต่ความรู้สึกที่พลุ่งพล่านกลับกลบเสียงเตือนในใจจนมิด เขานั้นเป็นฝ่ายเริ่ม และวารินก็อ่อนแรงเกินกว่าที่จะปฏิเสธ หลังจากวันนั้นทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป นาทีกลับบ้านดึกขึ้น ไม่ค่อยกินข้าวพร้อมกับโบตันผู้เป็นเมีย อ้างว่างานหนัก อ้างประชุม อ้างเอกสารที่ยังคงค้าง โบตันมองเห็นความเปลี่ยนแปลงนั้นด้วยหัวใจที่สับสน แต่ก็ยังคงเลือก เลือกที่จะเชื่อใจผู้เป็นสามี ทำงานหนักก็พักผ่อนเยอะๆนะจ๊ะ พี่นาที เธอนั้นพูดกับสามีทุกครั้งที่เขากลับมาที่บ้าน คำพูดนั้นเหมือนกับมีดบางๆที่กรีดลงในใจของนาที แต่เขานั้นกลับเลือกทำตามใจของตนเอง ไม่สนใจโบตันผู้เป็นเมียอีกต่อไป ในค่ำคืนหนึ่ง วารินยืนมองตนเองในกระจก มือบางลูบท้องอย่างแผ่วเบา หัวใจเต็มไปด้วยความกลัวและความหวัง เธอไม่รู้เลยว่าความสัมพันธ์ที่เธอคิดว่าเป็นความรักกำลังพาเธอนั้นเดินเข้าสู่หุบเหวของตัณหา ราคะ และการกระทำที่ผิดในศีลธรรมของมนุษย์ และในขณะที่บ้านใหญ่ยังคงเงียบสงบ บาปก็เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงัน รอวันเติบโต รอวันทวงคืนจากผู้ที่ถูกกระทำ สายฝนปลายฤดูโปรยลงมาอย่างไม่ขาดสาย ลานตากข้าวหน้าโรงสีเงียบงันผิดจากทุกๆวัน นาทีนั่งอยู่ในสำนักงาน มองหยดฝนที่ไหลเป็นทางยาวบนกระจก ความคิดในหัวของเธอนั้นวกวนอย่างไม่เป็นระบบระเบียบ ตั้งแต่วันที่เขานั้นเริ่มกลับบ้านดึก เขารู้ดีว่าชีวิตของตนเองกำลังค่อยๆเคลื่อนออกจากเส้นทางเดิม เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆ เข้ามาได้ เขานั้นเอ่ยขึ้นด้วยเสียงเรียบ ประตูเปิดออก เผยให้เห็นวารินที่ยืนอยู่ตรงนั้น สีหน้าซีดเผือด ดวงตาคู่นั้นดูไม่สดใสเหมือนเช่นเคย เธอเดินเข้ามาช้าๆ ก่อนที่จะยืนบิดมืออย่างลังเลใจ คือว่าคุณนาทีจ๊ะ ฉัน ฉันมีเรื่องอยากจะบอกนะจ๊ะ หัวใจของชายหนุ่มเต้นแรง เขารู้สึกได้ถึงลางบางอย่างที่ไม่อาจจะหลีกเลี่ยง ว่ามาสิ วารินนั้นสูดลมหายใจลึกก่อนที่จะพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นไหว คือว่าฉัน ฉันไปหาหมอมาแล้วนะจ๊ะ เธอนั้นเงยหน้าขึ้นสบตาของเขา ฉันตั้งท้องได้สามเดือนแล้วจ้ะ คำพูดนั้นสั่นไหวเหมือนกับสายฟ้าที่ฟาดลงกลางอก นาทีนิ่งค้างไปชั่วครู่ ความรู้สึกมากมายถาโถมเข้ามาพร้อมกัน ทั้งความดีใจ ทั้งตกใจ และทั้งความหวาดหวั่น เขานั้นอยากมีลูก อยากมีทายาทมานานแล้ว แต่ลูกคนนี้มาในเวลาที่ผิดที่และผิดแม่ นาทีลุกขึ้นเดินไปยืนที่ริมหน้าต่าง หลบสายตาของหญิงสาว ความคิดแล่นวูบไปถึงบ้านไม้หลังใหญ่ ถึงโบตัน เมียที่กำลังรอเขากลับบ้านในทุกคืน อย่างที่ไม่เคยตั้งคำถามใดๆ ถ้าเขาหย่า เขาจะไม่ได้อะไรเลยจากโบตัน ทั้งโรงสี บ้าน ที่ดิน เงินทอง ทั้งหมดนั้นเป็นของตระกูลของโบตัน เขาเป็นเพียงแค่ลูกเขยที่มีชื่ออยู่ในฐานะของผู้บริหาร ไม่ใช่เจ้าของ แต่ถ้าเขานั้นไม่รับผิดชอบวาริน เด็กในท้องก็จะไม่มีพ่อ นาทีหลับตาลงแน่นก่อนที่จะหันกลับมา สีหน้านั้นกลับมาเรียบเฉยดังเดิม เรื่องนี้อย่าเพิ่งบอกใคร เข้าใจหรือเปล่า เขานั้นพูดขึ้นช้าๆ วารินนั้นเบิกตากว้าง แล้ว แล้วลูกล่ะจ๊ะ นาทีนั้นนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนที่จะเอื้อมมือไปแตะไหล่ของเธอเบาๆ ฉันไม่ทิ้งเธอกับลูกแน่นอน เสียงของเขานั้นนุ่มนวลอย่างที่เธอไม่เคยได้ยิน แต่ต้องใช้เวลาหน่อย คำพูดนั้นทำให้หัวใจของวารินนั้นอ่อนยวบ เธอพยักหน้าอย่างว่าง่าย เพราะไม่รู้ว่าจะยึดอะไรได้มากไปกว่านั้นแล้ว หลังจากวันนั้นแผนการของนาทีก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบงัน เขากลับบ้านเร็วขึ้นในบางวัน ทำตัวเหมือนสามีที่ดี พูดจาอ่อนโยนกับโบตันมากขึ้น ราวกับต้องการปกปิดบางอย่าง ด้วยความเอาใจใส่ที่เพิ่มมากขึ้น โบตันนั้นรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลง แต่เธอนั้นกลับดีใจมากกว่าที่จะสงสัย ช่วงนี้พี่นาทีกลับบ้านเร็วขึ้นนะจ๊ะ เธอนั้นพูดยิ้มยิ้มขณะที่ยกกับข้าวลงมาจากเตา งานมันก็เริ่มลงตัวแล้วน่ะ พี่ก็เลยอยากกลับมาหาโบตันไวๆ นาทีนั้นตอบโดยที่ไม่สบตาผู้เป็นเมีย คืนนั้นเขานั่งมองโบตันจัดบ้านอย่างขยันขันแข็ง ภาพนั้นทำให้หัวใจของเขาหนักอึ้ง เธอไม่เคยรู้เลยว่าชายที่เธอนั้นเชื่อใจกำลังวางแผนทำร้ายชีวิตของเธออย่างแยบยล ไม่กี่วันต่อมา นาทีก็เริ่มเอ่ยถึงญาติห่างๆ ระหว่างมื้ออาหาร คือว่าโบตัน พี่มีญาติผู้หญิงคนหนึ่ง เขานั้นพูดอย่างระมัดระวัง สามีเขาทิ้งไปตอนที่ลำบากน่ะ พี่ก็เลยคิดว่าจะถามโบตันก่อนว่าจะขอให้เขามาอยู่ที่บ้านของเราสักพัก พี่สงสารเด็กในท้องน่ะ โบตันนั้นเงยหน้าขึ้น ดวงตาเต็มไปด้วยความสงสารในทันที เหรอจ๊ะพี่ แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนเหรอจ๊ะ ก็อยู่แถวๆโรงสีเราเนี่ยแหละจ้ะ นาทีนั้นตอบสั้นๆ โบตันไม่ลังเลแม้แต่น้อย ถ้าเขาลำบากก็ให้มาอยู่ด้วยกันก่อนก็ได้จ้ะ บ้านเราก็ยังพอมีที่ว่าง ฉันเองก็สงสารเด็กในท้อง ฉันอยู่ที่บ้านไม่ได้ทำงานอะไร เดี๋ยวจะช่วยดูแลให้อีกแรงจ้ะ คำตอบนั้นทำให้นาทีถอนหายใจโล่งอย่างที่ไม่เคยแสดงออกมาก่อนเลย ในวันเดียวกัน เขาก็รีบไปหาวาริน อีกไม่นาน เธอกับลูกก็จะได้มาอยู่ในบ้านหลังใหญ่แล้วนะ เขานั้นบอกโดยน้ำเสียงที่มั่นใจ อดทนอีกนิดเดียวก็แล้วกัน วารินนั้นยิ้มทั้งน้ำตา เธอเชื่อในคำพูดนั้นอย่างหมดใจ ไม่รู้เลยว่าบ้านใหญ่หลังนั้นไม่เคยมีที่สำหรับเธอในฐานะของผู้เป็นเมียเลย วันที่วารินก้าวเข้ามาในบ้านไม้หลังใหญ่ โบตันเป็นคนออกมาต้อนรับด้วยตนเอง เธอจับมือของหญิงสาวอย่างอ่อนโยน มาอยู่ด้วยกันที่นี่ก่อนนะจ๊ะ ไม่ต้องเกรงใจ เธอนั้นพูดด้วยรอยยิ้มที่จริงใจ วารินนั้นก้มหน้าลง พร้อมกับน้ำตาคลอ ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ คุณโบตัน คำขอบคุณนั้นออกมาจากหัวใจของเธอจริงๆ แต่ก็แฝงไปด้วยความรู้สึกผิดที่กัดกินใจของเธอเงียบๆ โบตันจัดห้องให้กับวาริน ดูแลอาหารการกิน ถามไถ่อาการไม่สบายอย่างใกล้ชิด เธอสังเกตเห็นว่าร่างกายของหญิงสาวนั้นอ่อนแรงผิดปกติ แต่ก็คิดว่าเป็นเพียงเพราะความเครียด นาทีเฝ้ามองภาพนั้นอยู่ห่างๆ หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความโลภและความกลัว กลัวที่จะสูญเสียทุกอย่างไปในคราเดียวกันนั่นเอง ค่ำคืนนั้น บ้านหลังใหญ่ดูเงียบสงบเหมือนกับทุกๆวัน แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยคำโกหกและชีวิตน้อยๆที่กำลังเติบโตขึ้นท่ามกลางความบาปนั่นเอง โดยไม่มีใครรู้ว่าวันหนึ่งความจริงจะเรียกเก็บราคาที่แพงเกินกว่าที่จะชดใช้ได้ บ้านไม้หลังใหญ่ยังคงเงียบสงบ เสียงลมพัดผ่านชายคา เสียงนกเอี้ยงที่ร้องในยามเช้า ทุกอย่างดูไม่ต่างจากวันที่ผ่านมา หากแต่สำหรับโบตัน ความรู้สึกบางอย่างในใจกลับเปลี่ยนไปอย่างที่เธออธิบายไม่ถูก ตั้งแต่วารินเข้ามาอยู่ในบ้าน เธอก็พยายามช่วยดูแลหญิงสาวคนนี้ให้ดีที่สุด ราวกับเป็นญาติที่หลงเหลืออยู่เพียงไม่กี่คนของสามี อาหารทุกมื้อ โบตันก็จัดอย่างพิถีพิถัน ห้องนอนถูกทำความสะอาดอย่างเรียบร้อย น้ำอุ่นก็ถูกเตรียมไว้ให้อยู่ในทุกวัน วันนี้กินข้าวได้น้อยหรือเปล่าจ๊ะ โบตันนั้นถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ขณะที่ตักแกงจืดใส่ถ้วยเล็ก วารินนั้นยิ้มบางๆ แต่สีหน้ายังคงซีด ฉันอาจจะเพลียนิดหน่อยนะจ๊ะ โบตันนั้นมองหญิงสาวอย่างเป็นห่วง เธอสังเกตเห็นความอ่อนแรงนั้นมาหลายวันแล้ว แต่ไม่เคยคิดไปไกลกว่าคำว่าคนอกหัก ตามที่นาทีนั้นเล่าให้ฟัง นาทีนั่งอยู่ที่ปลายโต๊ะ เงียบกว่าในทุกๆวัน เขาแทบไม่สบตากับผู้เป็นเมีย และหลีกเลี่ยงสายตาของวารินอย่างเห็นได้ชัดเจน ความเงียบในมื้ออาหารทำให้บรรยากาศอึดอัดขึ้นมาเล็กน้อย หลังจากมื้ออาหาร โบตันก็เก็บสำรับเข้าครัว ส่วนนาทีเองก็อ้างว่ามีงานเอกสารที่ต้องสะสาง เขาหายขึ้นไปบนชั้นสอง ทิ้งให้หญิงสาวสองคนอยู่ด้วยกันตามลำพัง วารินนั้นนั่งนิ่ง มือบางวางทับที่หน้าท้องของตนเองโดยที่ไม่รู้ตัว โบตันเหลือบเห็นท่าทางนั้นเข้าโดยบังเอิญ วาริน ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่าจ๊ะ เธอนั้นถามอย่างห่วงใย วารินนั้นสะดุ้งเล็กน้อย รีบดึงมือลง เปล่าเปล่าหรอกจ้ะ ฉันแค่เวียนหัวนิดหน่อย คำตอบนั้นไม่ทำให้โบตันคลายใจนัก เธอพยักหน้าก่อนที่จะพูดขึ้นอย่างอ่อนโยน ถ้ารู้สึกไม่สบายตรงไหน บอกฉันได้นะจ๊ะ อย่าเกรงใจกันเลย เราต่างก็เป็นญาติกันนะ วารินนั้นก้มหน้า น้ำตาคลอ เธอพยักหน้ารับ แต่ในใจนั้นกลับรู้สึกเหมือนถูกบีบรัด ความเมตตาของโบตันยิ่งทำให้ความรู้สึกผิดในใจของเธอหนักหน่วงขึ้นไปทุกวัน คืนนั้นฝนตกพรำๆ บ้านใหญ่นั้นเงียบสนิท โบตันนอนหลับไปด้วยความเหนื่อยล้า ส่วนนาทีลุกจากที่นอนอย่างเงียบงัน เขาเดินออกจากห้อง ระวังไม่ให้พื้นไม้นั้นส่งเสียงดัง ที่หน้าห้องของวาริน เขาหยุดยืนลังเลอยู่เพียงครู่ ก่อนที่จะเคาะประตูเบาๆ เมื่อประตูเปิดออก วารินก็ยืนอยู่ตรงนั้น ดวงตาแดงก่ำ พี่นาที เสียงของเธอนั้นสั่นเครือ นาทีไม่ได้พูดอะไร เขาก้าวเข้าไปในห้อง ก่อนที่จะปิดประตูเบาๆ ฉันรู้นะจ๊ะ ว่าพี่บอกฉัน ว่าพี่จะไม่ทิ้งฉันกับลูกแน่นอน วารินนั้นพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนแรง แต่ฉันก็ยังกลัว กลัวว่าฉันจะไม่มีตัวตน นาทีนั้นถอนหายใจ เขาจับมือของเธอแน่น พี่บอกแล้วว่าให้เวลา ทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามแผนของพี่ คำว่าแผนทำให้วารินนั้นนิ่งงัน เธอเริ่มรู้สึกคลุมเครือ แต่ก็ยังเลือกที่จะเชื่อ เพราะไม่มีที่ให้ถอยกลับอีกต่อไปแล้ว เช้าวันต่อมา โบตันตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกที่หนักอึ้งในใจ เธอไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ รู้เพียงแค่ว่าบ้านหลังนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ขณะที่กำลังกวาดลานบ้าน เธอก็ได้ยินเสียงบทสนทนาดังแว่วมาจากด้านหลังของโรงสี เสียงนั้นไม่ดังมากนัก แต่ก็ชัดพอให้ได้ยินชื่อของสามีของเธอ คุณนาทีน่ะ เขาดูแลคนท้องดีจังเลยนะ ก็ใช่นั่นแหละ คนท้องก็ต้องระมัดระวังมากๆ โบตันนั้นชะงัก มือที่จับไม้กวาดนั้นสั่นเล็กน้อย หัวใจของเธอนั้นเต้นแรงขึ้น อย่างที่ไม่รู้สาเหตุ เธอหันไปมองที่ต้นเสียง แต่คนงานก็แยกย้ายกันไปเสียหมดแล้ว เหลือเพียงแค่ความเงียบ และคำพูดที่ยังคงก้องอยู่ในหัว ตลอดทั้งวัน โบตันเฝ้ามองวารินด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป อาการแพ้ ความอ่อนเพลีย วารินมักจะลูบท้องโดยที่ไม่รู้ตัว ทุกอย่างเริ่มร้อยเรียงกันอย่างช้าๆ คืนนั้น โบตันนั่งอยู่ใต้แสงตะเกียง มือกุมกันแน่น หัวใจเต็มไปด้วยคำถามมากมาย เธอไม่กล้าถาม ไม่กล้าพูด และไม่กล้าคิดให้ไกลเกินไป ส่วนนาทีนั่งอยู่บนระเบียงบ้าน มองความมืดเบื้องหน้า เขารู้สึกถึงแรงกดดันที่เริ่มบีบรัด แผนที่เขาคิดว่ารอบคอบ กลับเริ่มมีรอยร้าว โดยที่เขานั้นยังไม่ทันตั้งตัว